สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน เตะสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาตีสอง ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้ สาม นัดล่าสุดในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม และ สองพันสิบหก เป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่า ชนะไป สอง นัด และเอซีมิลานชนะอีกหนึ่งนัด ผลงาน สาม นัดหลังสุดของเชลซี ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ถือว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนผลงาน สาม นัดหลังของ เอซีมิลาน ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ก็ไม่ได้แย่มากนัก ความพร้อมของเจ้าบ้านเชลซีจะขาดเอ็นโกโลกองเตกับเอดูอาร์เมนตีแถมยังต้องเช็คความฟิตของจอจินโยอีกคน นอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าเชลซีจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เกปา อาซาบารากา แบ็คขวา ริชเจม แบ็คซ้าย เบนซินเวล คู่เซนเตอร์ โฟฟานา และเดียโกซิวา กลางสามตัวมี โควาซิสเมสันเมา และคอนเนอร์คาราเกอร์ ส่วนสามประสานใช้ ราฮินสเตอริง โอบามายอง และคายฮาเวต ส่วนความพร้อมของเอซีมิลานจะไม่มีไมค์เมยอง เตโอ แอนองเดส อเลสซานโดร ฟลอเรนซี และสลาตัน อิบราฮิโมวิชที่ยังบาดเจ็บอยู่ และเช็คความฟิตของดีวอกโอริกีและไซมอนเคียร์แหมเจ็บเยอะเกินไปนะเนี่ยปีศาจแดงดำ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่า เอซีมิลานจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกัน ประกอบด้วย ประตูใช้ทาทารูซานู แบ็คขวา เซจินโยเดส แบ็คซ้าย โฟเดตูเร คู่เซนเตอร์ ฟิเกโยโทโมริ กับคารูรู กองกลางสามคนใช้ ซานโดรโตนาลี เบนนาเซอร์ และครูนิต ส่วนสามประสานมี ราฟาเอล เลอา โอริวิเย ชิลู และซาเดอร์ เคเตลา เอรา คู่นี้เป็นเกมที่น่าสนุกสูสีเป็นยิ่งมาก เพราะทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกัน ทั้งการเล่นโจมตีจากริมเส้น และใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเป็นส่วนใหญ่ในการเจาะเข้าทำ ทำให้รูปเกมจะออกมาเปิดแลกกันแน่นอน แต่ด้วยเชลซีที่ได้เปรียบกว่าเล็กน้อย เพราะได้เล่นในบ้านที่คุ้นเคยกว่า ส่วน เอซีมิลานก็เป็นบอลเหนียวที่แพ้ยากทำให้มองว่าคู่นี้จะเสมอกันไปอย่างสนุกสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลอปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ